มาจาก มาจากเหนือ โอ้โห สามรสชาติเลย
ว่ายังไงนะครับ
อากาศวันนี้สามรสชาติเลย ร้อนฝนตกแล้วมาตอนเย็นหนาว
เมื่อเมื่อเช้านี้ยังไม่ตกแดดจ้า แล้วก็ตอนเที่ยงก็ฝนตก แล้วก็ตอนนี้ก็ หนาว อันนี้ไปเกรียนส์นะครับ เอเมน คริสนัก เหมือนเดิมเราจะข้ามเนี่ย ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่ถ่ายแล้ว เบื่อตรงไหนก็สวยไม่ถ่ายแล้ว อืม ใครจะมาช่วงเดือนนี้ต้องเตรียมชุดกันหนาวมาเลยนะ
อืม
คือว่ามันเป็นหน้าบางวันมันก็ร้อนจัด เพราะว่าหนาวจัด ฝนตกอีกต่างหาก กำลังตกอีกต่างหาก
ตกอยู่ไหม
ตกแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ตก
เม็ดใหญ่ เดี๋ยวจำจำ
สวยมากอ่ะ สวยทุกมุมอ่ะ
คือขนาดมันไม่มีแดดมันก็ดูโรแมนติก
เออ ไม่มีแดด อ่าตกละ
มาที่นี่มัน
อืม
เดิน
เนี่ยเก่ามาก
วันนี้เราจะทำสถิติ ไม่ใช้เงิน
ได้ไหม
ลองดูดิตั้งแต่เช้ายันมืดยังไม่ได้ใช้เลยแต่ก็ฟังเดียว
เออ ฝนตกละ
จะเยอะหน่อย
อืม
ต้องหยุดเลยนะเพราะว่ารถเขายาว
อืม
เดี๋ยวมันจะเหยียบโดนทางม้าลาย
อืม
ไม่ใช่ว่า
อืม อืม แล้วไปทางไหนดี เป็น Old Town ตรงนั้นน่ะน่าจะเป็น Lavender Mall อืม แบบเนี้ยเอาไหม
สวยดิ
มึงจะอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ที่บ้านเรามีแต่ร้อนๆมันสวยดีสไตล์
อืม กลับมาอีกไหมอะซื้อเลย
สวิสไม่มา
นั่นดิ
ทัวร์แล้ว ประเทศอื่นบ้าง
อืม
ที่อื่นเขาก็มี
ฝนตกอ่ะ
เมื่อกี้เห็นมีทัวร์ไทย
เหรอ เมื่อกี้เนี่ย อ๋อที่มีอะไรนะเสาอากาศเหรอ
ที่เสาอากาศทัวร์ไทย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ได้ยินเขาคุยกันอยู่
อ๋อ
บอกเริ่มหนาวแล้ว
อ่า
자, 여기 보시면은 여기가 이제 다
นี่เขาเดินมาจากไลออน
น่าน่าจะใช่ แล้วก็กำลังเดินไป เนี่ย ตรงเนี้ย เราจะไป Löwendenkmal Lion Museum Lion Monument นี่ไงผ้าของเขา
เดี๋ยวเรามาแวะเดิน
อืม
วันนี้เที่ยวเขต
ต้องไปคนนี้
แปลก
อืม อืม ลงไปนู่น อาหารไทย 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 นี่ไง นี่ไงร้านนี้ ของคนไทย ลองไหม อ๋อ มันมีปิดด้วยเหรอ
ไม่
เนี่ยร้านนี้ของคนไทย ปิด ปิดยังครับ เอ้าเปิดอยู่แล้วครับ อ๋อ เขา เขา เขาปิดกี่โมงครับที่ อ๋อเหรอครับ
มาได้ค่ะ ดูของเล่น
ร้านร้านของคนไทย
มาซื้อได้ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ จาก
มาแวะซื้อได้
ป้าย เอ่อ แวะซื้อได้นะครับ
อยู่ตรงทางขึ้นน้องสิงโต
สีจอ <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
สิงโตจะมืดแล้วว่าแต่จะช้อปปิ้งอยู่
เออใช่ เออ อยู่นี่เอง อ๋อ ไม่มีแดดเลย เอาใส่กระเป๋ากันไหม
ดี ได้แล้วของฝากซื้อร้านนั้นช่วยกันซื้อ ไปซื้อร้านสวิตก็เงิน
อืม กำลังมืดเลย
นี่แหละกำลังดี
เออ
ทำไมรู้วะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ร้อนไง
เออ ไม่ร้อน มาถึงแล้วนะครับ Löwendenkmal
<laughs> มาตอนที่ไม่มีคนอยู่ก็ดีเหมือนกันนี่หว่า
<laughs> ไม่มีคนเลย ดี
มาตอนกลางวันหาหามุมยาก นี่ก็ยังเที่ยวกันอยู่
เออ จริงๆแล้วอ่ะ เวลานี้ก็ไม่น่าจะมืดนะแต่
ตอนนี้มันไม่มีแดดไง
หน้าเออ มี
ถึงแดด
มีเมฆเยอะอะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ดูรูปเล็กๆนิดเดียวโอ้โหนี่แกะสลัก
ทำไมในอะไรรูปเล็กจังอ่ะ โอ้ มาถึงแล้ว ที่เราเห็นในรูปอย่างกับอะไรนะ เล็กๆอะเนาะ แต่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ แล้วก็คนกำลังน้อย เอ่อ คนไม่เยอะ ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยน่าจะคนเยอะ ถ่ายรูปไหม ฮะ
ไปดูว่านี่ที่เขาเขียน
ไป
เป็นอนุสาวรีย์อะไรนะคะ
เออ ใหญ่มากอ่ะ
อะไรนะที่ทหารอะไรนะ
เอ่อทหารสวิส
ทหาร ทหารสวิสต่อสู้
ทหารสวิสที่ป้องกัน อ่า กษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก ของฝรั่งเศสอ่ะ
อืมแล้วก็มาเสียชีวิต
แล้วก็เสียไปประมาณ
เสียชีวิตที่นี่เหรอ
เจ็ดเจ็ดแปดร้อยคนเอ่อ
อืมก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ไว้
สร้างเอ่อ ใช่ อันนี้แบบกันให้เกียรติกับพวกทหารสวิสที่เสียชีวิต ในการต่อสู้อ่ะ เพราะมีกันอะไรนะ เอ่อ uprising อ่ะ แบบปฏิวัติอ่ะ
อ๋อ
เอ่อ เขา เขาจะไล่กษัตริย์
อืมอืม
หลุยส์ที่สิบหกไง
ก็เลยสู้กัน
เออ เลยสู้กัน
ถ่ายรูปนิ่งหน่อยไหม
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ไม่มีแดดเนาะ